วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายสมพงษ์ ฟุ้งทวีวงศ์ นายอำเภอพบพระ ผู้อำนวยการศูนย์ใหญ่จิตอาสาอำเภอพบพระเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดบริเวณลานน้ำตกนางครวน ทาสีเครื่องหมายจราจรและเตรียมความพร้อมด้านจราจร โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจิตอาสา เจ้าหน้าที่ทหาร ฝ่ายปกครอง เทศบาล กำนันผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่หมวดการทางหลวงช่องแคบ และประชาชนจิตอาสา รวมกว่า สองร้อย นาย ได้ร่วมกันทำความสะอาด เก็บกวาดขยะใบไม้ทาสีเครื่องหมายจราจร เพื่อเตรียมความพร้อมด้านงานจราจร เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวและประชาชนที่มาท่องเที่ยวในณลานบริเวณน้ำตกนางครวน ตำบลพบพระ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ข่าวประชาสัมพันธ์ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลพบพระ ด้วยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลพบพระ มีกำหนดการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าในเขตเทศบาลตำบลพบพระ เนื่องจากโรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คน ผู้ป่วยต้องเสียชีวิตทุกราย สาเหตุสำคัญของการติดโรคคือการได้รับเชื้อจากสัตว์พาหะนำโรค โดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงใกล้ตัว เช่น สุนัขและแมว หากสัตว์เลี้ยงเหล่านี้ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรค ก็จะไม่มีภูมิคุ้มกัน และเป็นสาเหตุให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้า ในการที่จะลดความเสี่ยงของประชาชน รวมถึงป้องกันไม่ให้มีผู้เสียชีวิตด้วยโรคนี้ การฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้แก่สัตว์เลี้ยง ดังกล่าวจึงเป็นมาตรการที่จะป้องกันและควบคุมโรคนี้ได้ ดังนั้นกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลพบพระ จึงขอความร่วมมือเจ้าของสุนัขและแมวในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลพบพระที่ได้ลงทะเบียนไว้ ให้นำสัตว์เลี้ยงของท่านพร้อมเอกสารใบนัดฉีดวัคซีน บัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริง ไปรับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าตามวันและเวลาดังนี้ วันที่ ยี่สิบสี่ และวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ ศาลาวัดพบพระเหนือ วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ ศาลาวัดพระแสงงาม และวันที่ สามสิบ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ ศาลาวัดพบพระใต้ จึงประกาศประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลพบพระให้ทราบโดยทั่วกัน
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทน คนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
อย่าลืม อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เทศบาลตำบลพบพระ ขอเชิญชวนพี่น้องในเขตเทศบาลตำบลพบพระที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ในวันเลือกตั้ง ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลพบพระ ณ หน่วยเลือกตั้งที่มีชื่อท่านปรากฏอยู่ ใส่หน้ากากอนามัยแล้วไปเลือกตั้งเข้าคูหารับบัตรสองใบเลือกคนดีมีวิสัยทัศน์เพื่อพัฒนาเทศบาลตำบลพบพระอำนาจอยู่ในมือท่านแล้วจำง่ายๆกับขั้นตอนการเลือกตั้ง หนึ่ง ตรวจสอบรายชื่อณหน่วยเลือกตั้งที่มีชื่อท่านปรากฏอยู่ สอง พกบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรที่ทางราชการออกให้ที่มีภาพถ่ายและเลขประจำตัว สิบสาม หลัก สาม ลงลายมือชื่อรับบัตรเลือกตั้งสองใบ สี่ เข้าคูหาทำเครื่องหมายกากบาทเพื่อเลือกสมาชิกสภาเทศบาลไม่เกินหกหมายเลขนายกเทศมนตรีจำนวนไม่เกินหนึ่งหมายเลขหย่อนบัตรเลือกตั้งด้วยตัวท่านเองเท่านี้สิทธิ์ของท่านในการพัฒนาเทศบาลตำบลพบพระก็อยู่ในมือท่านแล้วอย่าลืมเลือกคนดีมีวิสัยทัศน์พัฒนาท้องถิ่นเราวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาพบพระพัฒนาก้าวไกลสวมใส่หน้ากากอนามัยพร้อมใจไปเลือกตั้ง
เราคงจะได้ลืมตาและเชิดหน้าสักที ใครเอาเงินมาแจกจ่ายให้เรา อย่ากาชื่อเขาเพราะเขาไม่ใช่คนดี เขาซื้อเสียงและเขาไปถอนทุนบ้านเมืองว้าวุ่นก็เพราะไอ้คนพวกนี้ต้องเลือกคนที่นโยบายไม่ร่ำรวยก็ได้แต่ขอให้มีศักดิ์ศรี บ้านเมืองจะพัฒนา เราคงจะได้ลืมตาและเชิดหน้าสักที